สวัสดีครับ ผมนายเทพราช งามแสงครับ วันนี้จะมานำเสนอไอเดียธุรกิจมวยไทยและอุปกรณ์นะครับ เป็นอุปกรณ์กีฬานะครับ สอนศิลปะการต่อสู้นะครับ และจำหน่ายอุปกรณ์เช่น นวม กางเกงมวยนะครับสำหรับเล่นกีฬาและออกกำลังกายนะครับ และสินค้ามีหลากหลายและและสินค้ามีหลากหลายนะครับ ลวดลายสวยงามคุณภาพดีนะครับ แข็งแรงและทันสมัยนะครับ เออผมมีสินค้าตัวอย่างจะมาให้ดูนะครับ อย่างเช่นเออนี่ครับ อย่างนี้ก็เป็นฟันยางนะครับ เป็นฟันยางของนักกีฬามวยนะครับ เอาไว้สวมใส่ที่ฟันหรือในปากนะครับ เพื่อใช้การป้องกันในการไม่ให้ฟันหักหรือว่าบริเวณปากมีการแตกนะครับ เออ อันนี้เป็นผ้าพันมือนะครับสำหรับใช้การล็อกข้อมือของนักกีฬามวยในการแข่งขันนะครับ หรือว่าการฝึกซ้อมนะครับ อ่า อ่า มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งครับ ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนนะครับ นักศึกษาที่มีความสนใจเรื่องการกีฬาต่อสู้หรือบุคคลทั่วไปนะครับ อ่า เริ่มกันที่ข้อสองครับ คุณค่า คุณค่าของมันก็คือใช้ใช้การป้องกันตัวเรานะครับ สามารถป้องกันตัวได้จากบุคคลที่จะมาทำร้ายเรานะครับ อ่า และข้อสามนะครับ ช่องการการติดต่อนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เฟซ ไลน์ ไอ จี แล้วก็ช่องทางการติดต่อออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับ สามารถการติดต่อได้ที่หน้าเพจ Facebook นะครับ เออ แล้วข้อสี่นะครับ ความสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ มีบริการเป็นกันเองนะครับ มี มีการรับประกันสินค้านะครับ หรือว่าลูกค้าเข้ามาใช้สินค้าในบริเวณค่ายของเรา หรือว่าในบริเวณอุปกรณ์ที่เรามีการวางจำหน่ายนะครับ เราสามารถให้บริการมีการรับประกันสินค้า หรือว่ามีการรับประกันสินค้าอยู่ตลอดนะครับ อ่า แล้วเรื่องกระแสรายได้นะครับ ได้จากช่องทางการขายออนไลน์และการสอนนะครับ ในการสอนก็คือสอนชาวต่างชาติ สอนบุคคลที่ต้องการเรียนศิลปะมวยไทยนะครับ หรือว่าบุคคลที่ต้องการซื้อหรือว่าเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬานะครับ ในความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะครับ อ่า และทรัพยากรหลักนะครับ สถานที่หรือว่าเงินลงทุนนะครับ หรือว่าอุปกรณ์หรือว่าองค์ความรู้ที่เรามีนะครับ องค์ความรู้ที่เรามีก็หมายถึงว่าเราสามารถมีองค์ความรู้หรือว่ามีประสบการณ์ในการต่อสู้หรือการชกมวยมานะครับ เพื่อที่จะเอาไปสอนบุคคลที่เขาต้องการเรียนรู้ในกีฬามวยไทยนะครับ อ่า และกิจกรรมหลักนะครับ ข้อเจ็ดนะครับ ให้ความรู้ในการสอนนะครับ รีวิวอุปกรณ์นะครับ แต่ละวันนะครับ กิจกรรมหลักเราอาจจะมีการรีวิวอุปกรณ์ รีวิวคน หรือว่ารีวิวซูเปอร์สตาร์นะครับ เพื่อเป็นการโปรโมทหรือว่าโฆษณาสินค้าของเรานั่นเองนะครับ แล้วข้อแปดนะครับ พันธมิตรหลักนะครับ ก็คือสถานที่จัดการแข่งขันครับ หรือว่าเวทีมวยนะครับ อย่างเช่นเวทีราชดำเนิน เวทีลุมพินีนะครับ เพื่อเผยแผ่ให้ชาวต่างชาติ หรือว่าบริษัท หรือว่าโรงงาน ให้เขาเข้ามาทำพันธมิตรกับเรา ให้เขามาลงทุนกับเรานะครับ อ่า แล้วข้อเก้านะครับ โครงสร้างต้นทุนนะครับ อย่างเช่น สถานที่เราต้องมีนะครับ ค่าน้ำและค่าไฟนะครับ และแรงงานนะครับ และต้นทุนการผลิตนะครับ เราจะต้องมีครบนะครับ อ่า สำหรับผมก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ